มารับขวัญตะวันมารับขวัญตะวันมารับขวัญตะวันในวันต้นปี มารับขวัญตะวันมารับขวัญตะวันมารับขวัญตะวันอุบลราชธานี อุบลขอเสียงได้แล้ว วันนี้หมอขอเริ่มต้นการเดินทางด้วยคนไข้ของหมอนะครับ น้องอายุ 14 ปีครับมาที่โรงพยาบาลของหมอเอง สัญญาณชีพของเขาบ่งบอกว่าเขามีอาการหายใจหอบมาก หมอตรวจสัญญาณชีพของเขาแล้วเขาไม่น่าที่จะไหว น้องคนนี้มีอาการหอบเขารู้สึกตัวแต่เขาหอบมากขึ้นไข้สูงขึ้น พยาบาลบันทึกสัญญาณชีพของเขาแล้วก็แจ้งหมอว่าน้องอาจจะต้องโดนใส่ท่อหายใจ ประวัติของน้องมีไข้มาก่อนแต่ประวัติของการสูบบุหรี่ของน้องก็เยอะมากตั้งแต่ป .4 มาจนถึงม .2 นั่นคือระยะเวลา 4 ปีที่เขาใช้บุหรี่ไฟฟ้า นั่นหมายความว่าปอดของเขาย่อมพังลง เราได้เห็นการตรวจเอ็กซเรย์ปอดของน้องและก็มีจุดบกพร่องที่เกิดขึ้นในปอดของเขาเอง ทุกๆคนสังเกตครับทางด้านซ้ายมือปอดที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของทุกๆคนที่มีสีขาวๆนั่นแหละการก่อตัวของสารเคมีที่สะสมในปอดที่กำลังคลืบคลานทำลายถุงลมที่อยู่ในปอดและก็ทำลายหลอดลมเมื่อจุดขาวๆนั้นมีการเจริญขึ้นมากขึ้นขยายวงกว้างขึ้นขึ้นอยู่กับปริมาณของการใช้ขึ้นอยู่กับสารเคมีที่สะสมตัวนี้แหละเป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้น้องและคนไข้ของเราที่น่ารักคนหนึ่งจะต้องมานอนอยู่ที่ ICU วันนี้เพื่อนของเราไม่สามารถที่จะมาที่นี่ได้เพราะเขายังใส่ท่อหายใจ เมื่อวานหมอก็พูดกับเขาวันนี้หมอไม่ได้มีโอกาสไปคุยกับเขาตอนเช้าแต่ฝากคุณหมออีกท่านหนึ่งเป็นคนช่วยดูแลเขา จุดเริ่มต้นของเขาแทนที่จะเดินทางบนความสวยงามนักเรียนตัวเล็กๆม.1 ม.2 ที่กำลังมีความฝันมีจินตนาการแต่จินตนาการนั้นมาถูกเบรกด้วยสารเคมีสมองส่วนหน้าที่ควรจะรับรู้คำนวณคณิตศาสตร์ท่องจำจินตนาการวาดภาพเล่นกีฬามีความสุขแต่โดนสารเคมีเหล่านี้เข้ามาถมทับเขาเราไม่เคยโทษเด็กหมอไม่เคยโทษเด็กแต่หมอทำอย่างไรหมอถึงจะป้องกันไม่ให้เด็กไปใช้สารเสพติดได้ง่ายเหลือเกิน หลายคนเห็นสภาพของเพื่อนเรา ภาพนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ2 วันที่แล้ว เราขออนุญาตเขาว่าหมอขอถ่ายภาพส่วนหนึ่งของหนูได้ไหม เขาพยักหน้า หมอขอเอาไปบอกเพื่อนๆเราที่จะมาในวันนี้วันที่ 11 เดือนธันวาคม 11 และก็เดือน 12 ซึ่งเราจะมาร่วมเป็นพลังกัน และให้ทุกคนรู้ว่าน้องที่นอนอยู่ไม่ไกลจากเราตรงนี้จากราชภัฏไปโรงพยาบาลเด็กไม่ถึงแค่1 กิโลเมตร แต่มีเพื่อนของเราที่นอนใช้เครื่องช่วยหายใจ ด้วยการวัดสัญญาณชีพตลอดเวลา เพื่อที่จะดูว่าออกซิเจนของเขาตกหรือยัง วันนี้เขาเป็นอย่างไร ไข้เขาลดไหม ปอดเขาแย่ลงไหม มีปอดรั่วหรือเปล่า มีลมอยู่ในถุงปอดหรือไม่ และที่สำคัญเขาหายใจเองได้หรือยัง เราเจอว่าสารเคมีต่างๆนั้นทำลายเขาค่ะ หมอพยายามที่จะให้ยา ให้น้ำเกลือ หมอพยายามที่จะ พูดกับทีมงานของหมอว่าเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด ในฐานะที่เราเป็นแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล เราจะต้องทำที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ของเรา เขาไม่ใช่คนผิด แต่เขาเป็นคนที่ อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการและก็ใช้ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเขาไม่สามารถที่จะหยุดได้ เพราะนิโคตินทำให้เขาต้องเสพติด นิโคตินขึ้นสู่สมองของเราเมื่อเราสูดเข้าไปนับ1 ถึง 10 วินาทีเท่านั้นเอง สามารถที่จะขึ้นสมองของเด็กคนหนึ่งและสะสมสะสม ท่านรู้ไหมว่า สารระเหยที่เป็นไอประกอบไปด้วยสารไขมัน ซึ่งเราเรียกว่าโพรพิลีนไกลคอน สารตัวนี้ปกติถ้าลงลำไส้ มันก็คือไขมันที่เรามีน้ำย่อยอยู่ในลำไส้ แต่โพรพิลีนไกลคอนที่เขาเอามาใช้ในบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเป็นละอองไอขึ้นไป มันคือน้ำมันที่ไปกองอยู่ในหลอดลม หลอดลมของเราไม่สามารถที่จะย่อย ตัวไขมันนี้ได้ น้องจึงจำเป็นต้องเข้า ICU จะต้องใช้ท่อหายใจ และกำลังปรับเครื่องหายใจ เราสู้กันมา 10 วันแล้วครับ เพื่อนของเราตอนนี้ 14 ปีเท่ากับหลายๆ คนที่นั่งอยู่ที่นี่ ไม่ได้มีโอกาสมาเล่นกีฬาเหมือนเรา ไม่ได้มีโอกาสมาเข้าเรียน ไม่ได้มีโอกาสมาแม้กระทั่งหัวเราะกับเพื่อน เราอย่าโทษเพื่อน แต่เราต้องให้กำลังใจเพื่อน เราจะต้องดูแลซึ่งกันและกัน วันแล้ววันเล่าที่หมอได้เข้าไปพูดคุยกับเขา หลายคนที่ตาม TikTok หมอ ก็จะทราบว่า หมอให้กำลังใจเขา นี่คือหน้าที่ของหมอกับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่อยู่โรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิประสงค์ เราพยายามที่จะมอนิเตอร์และวัดออกซิเจนของเขาทุกๆวัน กล้ามเนื้อของเขาลีบลง ลีบลง เพราะสารเคมีหลายเรื่อง และสารเคมีอีกหลายตัว 1,000 กว่าตัวที่ผสมในบุหรี่ตอนนี้องค์การอนามัยโลกยังแยกแยะออกไม่หมด แต่รู้ว่ามีมากกว่า 1,000 ชนิดที่จะเติมเข้าไปในบุหรี่ไฟฟ้า เราส่งกำลังใจให้เขาครับ ตอนนี้เขาก็นอนลืมตาปริบๆสิ่งเดียวที่เราทำได้ ให้ความหวัง ให้ความฝันให้กำลังใจ ว่าเราจะต้องร่วมมือกันหนูจะต้องร่วมมือกับหมอในการฝึกหายใจ หนูจะต้องทานอาหารทางสายไปก่อน เพื่อที่จะพัฒนากล้ามเนื้อหนูจากลีบเล็กผอมคล้ำ และตัวดำลงเมื่อเทียบกับอดีต เขาจะต้องพัฒนากล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อปอดของเขาไม่สามารถหายใจหรือยกหน้าอกของเขาขึ้นมาเพื่อสูดลมเข้าเหมือนกับพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ นี่คือเพื่อนๆของเราครับ น้องเป็นเด็กผู้หญิงนะครับแต่เราตัดสีผมให้เขา เพื่อที่จะดูแลได้ง่ายขึ้น แล้วเขาก็มีปัญหาผิวหนังซึ่งเกิดขึ้นจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้า น้องเจอภาวะอันตรายที่เกิดขึ้นใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ก็คือต่อมไทรอยด์เป็นพิษ ถ้าใครตาม TikTok ของหมอเองก็จะทราบว่าไทรอยด์เป็นพิษถ้าน้องเปิดเข้าไปอ่านพิมพ์แค่คำว่าไทรอยด์เป็นพิษกับบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาเป็นร้อยๆ journal หรือวารสาร ที่เขาจะบอกอันตรายของคนสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าว่าไทรอยด์เป็นพิษสามารถเกิดขึ้นได้ในคนกลุ่มนี้ 3-4 เท่า นี่คือสิ่งที่เราเจอ เราไม่อยากเห็นเด็กป่วยหมอไม่อยากเห็นอนาคตของประเทศที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่จะมาแทนหมอในอนาคตแทนผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ที่นี้อีก 30-40 ปีข้างหน้าต้องมาเจ็บป่วยด้วยโรคที่เราช่วยกันป้องกันและไม่ควรที่จะให้เกิดขึ้นด้วยซ้ำไป ในแผ่นดินของประเทศเรา ขอทุกๆคน ปรบมือเพื่อส่งกำลังใจให้กับเพื่อนของเราดังๆเลยนะครับปรบมือให้นานที่สุดครับปรบมือไปดังๆส่งถึงเพื่อนของเราที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิประสงค์ให้เขาได้มีพลังลุกขึ้นมาเรียนกับเราและก็ได้มีโอกาสมาเล่นกีฬากับเรานะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่ นั่งอยู่ที่นี่ ที่กำลังคิดจะลอง หมอยืนยัน ว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตราย และเราอยู่ที่ปลายน้ำเราเห็นคนไข้แล้วเราจึงทนไม่ได้ที่จะเห็นเด็กป่วยแต่ละคนเข้ามาเพื่อที่จะใส่ท่อหายใจใน ICU แค่เขานอนโรงพยาบาลไป8 วันก็ใช้เงินโรงพยาบาลไปเกือบครึ่งล้านแล้ว เราจะเอาเงินภาษีที่ไหนมาเยียวยาเด็กป่วยทั้งประเทศ และเราจะเอาเขากลับคืนมาปกติ 100% เหมือนเดิมได้ไหมไม่ได้เพราะปอดเขาโดนทำลายแบบถาวรไปบางส่วน ดังนั้นเรื่องของอารมณ์เรื่องของสมองเขาก็โดนทำลาย เราจึงต้องขอให้หยุดการมีบุหรี่ไฟฟ้าในแผ่นดินของประเทศไทยเพื่อรักษาอนาคตของชาติของเราทุกๆคนขอเสียงด้วยครับ ขอเสียงอีกรอบ ยกมือ เสียงด้วย ดังๆเอาเอง นี่ไง มันเป็นพลังของพวกเราไม่ใช่หรือ ตั้งแต่ท่านแรกที่นั่งอยู่กับหน้าที่ห้องประชุมกับคนหลังสุดต้องมีพลังพอกัน ในการที่เราจะลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของเรา ในการที่จะมาดูแลเพื่อนร่วมโลกของเราเพื่อนร่วมแผ่นดินของเรา ขอให้เสียงเล็กๆของพวกเราที่มุมหนึ่งของชายขอบของประเทศนี้เป็นเสียงแห่งต้นแบบของการเดินทางเพื่อสร้างพลังให้แผ่นดินงานวันนี้จึงเป็นงานแรกๆในต่างจังหวัดของประเทศไทย ขอเสียงด้วยครับ ทุกคนในวันนี้ทราบหรือไม่ท่านคือประวัติศาสตร์ของการเดินทางที่มีคุณค่า ในชีวิตของเราที่เดินทางมาเราไม่เกิน100 ปีเราต้องออกจากโลกใบนี้ไปแล้วสิ่งที่เราต้องฝากไว้คือคุณค่าทีมงานของหมอพยาบาลของหมอต้องทำหน้าที่ในการดูแลเขาด้วยความรักครับ เราจึงต้องเกิดงานวันนี้ขึ้นมา UB คืออุบลราชธานีและคุณต้อง move คุณต้องขยับออกมาเพื่อที่จะมาปกป้องลูกหลาน ลูกๆทุกๆคนให้ทราบว่ามีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเยอะแยะมากมายที่เป็นห่วงลูกหลานของเราอยากให้เขาเติบโตขึ้นมาด้วยความแข็งแรงไม่ใช่อยู่ในกลุ่มหมอกควันไม่ใช่อยู่ในสารพิษไม่ใช่อยู่ในสิ่งเสพติดท่ามกลางสังคมที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เย้ายวนและพาให้สุขภาพเสื่อมเสีย นี่คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นของการเปลี่ยนแปลงของบุหรี่ไฟฟ้า เจเนเรชันนี้โบราณไปแล้วเพราะเขามีรุ่นใหม่รุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆนี่คือรูปแบบของบุหรี่ไฟฟ้าที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดการดีไซน์สิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นตั้งแต่ generation ที่1 generation ที่2รุ่นที่3รุ่นที่4จนกลายเป็นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาตัวน่ารักเด็กๆเห็นอ๋อเขาเป็นมิตรกับเรานี่ เขาคือเพื่อนเรานี่ไม่น่ากลัวเลยแต่ความฉาบฉวยที่สวยงามแบบนี้ซ่อนด้วยยาพิษที่อยู่ข้างใน มันมีขวดน้ำยาลูกแต่เขาเอาตุ๊กตามาโอบเท่านั้น เขาสารพัดรูปแบบที่จะผลิตออกมา เราก็รู้ว่าเป้าหมายคือเยาวชน ไม่ใช่ผู้ใหญ่ครับ และเป้าหมายของบุหรี่ไฟฟ้าเห็นไหม เด็กผู้หญิงบางคนทาลิปสติกไม่ใช่ครับ ลิปสติกตัวนั้นมีควันพุ่งออกมาด้วย มันคือยาเสพติด มันคือบุหรี่ไฟฟ้า มันคือนิโคติน การใช้บุหรี่ไฟฟ้าในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย และที่น่าตกใจมากๆ น้องๆ นักเรียนและอาจารย์ทราบหรือไม่ว่า อัตราการใช้ในเด็กผู้หญิงเพิ่มขึ้นในปัจจุบันมากกว่าเด็กผู้ชาย นี่คือข้อมูลที่เป็นจริงของประเทศนี้ และเป็นข้อมูลที่เป็นจริงที่โรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิประสงค์ ที่เรารับเด็กมาทั้งหมดเมื่อเดือน 2 เดือนที่แล้ว 5 รายใส่ท่อหายใจไป 2 ราย เป็นผู้หญิง 4 ราย และเป็นเด็กผู้ชาย 9 ปี 1 ราย ทุกคนตกใจ เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วยังจะมาบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้า ไม่มีโทษ มันคืองานวิจัยที่ bias มันเป็นงานวิจัยที่ WHO ไม่รับรอง ผลงานการวิจัย มันคือก้อนหินก้อนน้ำแข็งที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งที่พวกเราไม่รู้ และมีหลายเรื่องมากมายที่มีผลกระทบต่อร่างกายของเราทุกๆคน อยากจะบอกลูกๆหลานๆว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีสารเคมีเยอะมาก และก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดที่ซอยทองหล่อเกิดอะไรขึ้น จับกลุ่มคาเฟ่ที่มีบุหรี่ไฟฟ้า และในบุหรี่ไฟฟ้านั้นตรวจเจอกัญชา และล่าสุดมีรายงาน K-Pod นักเรียน K-Pod ก็คือเคตามีน ก็คือยาเค ราคาแพงมาก มันคือกลไกของการนำสารเสพติดเข้าไป ท้ายที่สุดบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไร ก็คือเครื่องมือเครื่องหนึ่งที่มีสารเสพติด และเป็นรูปแบบการนำสารเสพติดเข้าสู่ร่างกายนั่นเอง